ขวามันตรงกับตรงตรง
อืม
โอ้นี่มันเดี๋ยวนี้มันทำยาวแล้วนะแต่ก่อนไม่ไม่ค่อยนะแต่ก่อนมันนิดเดียวเองก็ไม่มีแล้ว
อืมอืม
หาดบอนนะ
เดี๋ยวนี้มันกลางคืนแสงสีซ้ายมือร้าน
เออ แสงสี
เอออย่างเงี้ยเนี่ย
โอ้บาร์เบียร์มี
ทำอย่างเงี้ยมันจะเป็นแบบอะไรเหมือนต่างประเทศเขานะ
โอ้
นะ
มันคล้ายๆนี่เลย
คนเขามองแล้วมาแลดูดีอ่ะ
คล้ายๆพัทยาเลยนะพัทยานะ
อ่าพัทยาสู้ไม่ได้หรอกที่นี่
ดูได้ไหมไม่ได้นะ
ลม ลมลื่นมันแล มันแลอบอุ่นกว่านะ
โอ้วุ่นวายนะ
เพราะมีแต่คนไทยเยอะนะ
แต่นั่นมันฝรั่งเยอะฝรั่งนะ
เออที่นู่นแม่งใครไม่รู้ฝรั่งทั้งนั้นเลย เออวันนี้โชคดีนะเนี่ย มา เห็นบรรยากาศทะเล หนุ่มไม่ได้มานานเลย
ไอ้เสาเสานี้มันอะไรวะเนี่ยเสาจุดไฟอะ
นะ
ดำๆเนี่ย สายไฟกลางคืนนะ
เออ ใช่ใช่ คล้ายๆโคมไฟนะนะ
เออแบบว่าตั้งแต่จุดไฟมันกลางคืนมาแล้วมันดูแลสวยมืดนะ
เออ
โอ้ สงสัยจะใช่นะ โอ้นี่ทำยาวดีนะสวย
อืมสวยนะ
หาดบอนเออ ทำดีเลย ยาว
หาดวอนภา บางแสน เนี่ยเป็นหาดที่ รู้สึกจะสวยที่สุดในประเทศไทยมั้งเนี่ยบางแสนเนี่ยนะ เป็นหาดชายหาดที่ยาวอะนะเป็นกิโลเป็นกิโลเลยล่ะ
โอ้โหรุ่นใหญ่ด้วยนะ สักเต็มตัวเลยหน้าตาหน้าสักหลังก็สัก
นะ
รุ่นใหญ่
เหนียวว่ะแทงไม่เข้าอะนะ
เหนียวฮะ ลองลองโดนสักสองสามทีมันจะเหนียวไหม
อืม พาชมบรรยากาศ ชายหาดบางแสนย่าน หาดวอนภา
โอ้ตอนนี้เริ่มอันนี้เริ่มทำเป็น
ย่านเศรษฐกิจ ของชาวชลบุรีเนี่ย
อันนี้เริ่มทำเป็นในกำแพง
อ่าในกลางวันยังไม่ค่อยมีคน
ตั้งแต่ตรงนี้ก็ ตั้งแต่ตรงนี้จะเป็นลึกแล้วนะตั้งแต่มันมันจะเป็นมันจะเป็น
อ่าใช่เนี่ยเนี่ยเนี่ย กัน ตรงนี้ไม่เป็นชายหาดแล้ว
เอ่อ มันจะมี slope ตั้งแต่อันนี้เป็นไอ้นี่ทางตรง
อืม อ่า อ้าวโอเคเดี๋ยวยาวเกิน